อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับโลลิต้านะครับหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับ
私は盾となる。
ก็ skin ตัวนี้เนี่ยเป็นมาจากเกมอ่า Mobile Legends Adventure นะครับถ้าเกิดใครเคยเล่นเนี่ยมันเป็น อ่าตัวละครที่อยู่ในนั้นเลยนะครับก็เอามาเป็น skin ของ Mobile Legends ถือว่า สวยนะคือพี่ชอบอยู่แล้วนะการออกแบบเขามันก็ไม่ได้แพงมากด้วยครับกับราคาห้าสิบเพชรครับเดี๋ยวเราไปดู item ที่เราจะเล่นกันครับสำหรับโลลิต้าก็เป็นแท้งอยู่แล้วนะครับ emblem เนี่ยก็ต้องเป็นแท้งนะครับส่วนตัว item นะครับโลลิต้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่า item อย่างล่องหนเนี่ยก็ roam ล่องหนเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็อมตะนะครับอ่าอมตะเนี่ยช่วยโลลิต้าได้เยอะนะครับ แล้วก็โลอาทิน่านะครับแล้วก็เนี่ยเกาะพลังสิงส่วนรองเท้าเนี่ยจะเป็น cooldown หรือไม่เป็น cooldown ก็ได้นะคือถ้าไม่เป็น cooldown ก็เล่นเป็นตัวนี้ไป แต่พี่กลับชอบ item ชิ้นนี้เนี่ยสังเกตเดี๋ยวว่าพี่จะเล่นไอเข็มขัดสายฟ้าบ่อยมากเพราะว่าเข็มขัดสายฟ้าครับเวลามันหยุดอ่ะมันหยุดได้เยอะอ่ะมันมันช่วยได้เยอะอะครับ มันกระโดดเข้าไปจิ้มจึ๊กแล้วก็ตีอีกทีหนึ่ง slow ให้เพื่อนเข้ามายำก็ได้นะครับส่วน item roam เนี่ยแล้วแต่ชอบเลยครับจะเป็นโด roam roam ล่องหนหรือ roam แดงก็ได้ครับแต่ว่าพี่ชอบ roam แดงมากกว่าเพราะ roam ล่องหนเนี่ยมันก็โลลิต้าก็แอบป่าก้านติได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมกันครับผม ชวนน้องที่มันอยู่ตรงนี้ก่อนไม่รู้อะ ฟาเกอร์มาอีกแล้วฟาเกอร์แลมโบเอฟซีรอนโอ้ชวนแม่งอ๋อมันเล่นกันซ้อมทีมมันอยู่ ไป สามก็สามครับ มีน้องกี้นะครับกับเจ้าอิดนะครับ จริงๆนะโลลิต้าเนี่ยต้นเกมมานะครับออกแค่โล่กับอ่าโล่อาทิน่ากับอมตะเนี่ยพี่ว่าก็ไม่มีใครอยากตีมันเท่าไหร่แล้วครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารำคาญนะครับ แล้วแท้งเล่นง่ายตรงที่อย่างที่เห็นนะครับมาถึงเขาก็เลือก damage กันตุ๊บตับตุ๊บตับเลยไม่มีใครเลือกแท้งหรอก
私は盾となる。
เจ้ากีนี่กดฟันนีมาเลยครับ ลาเซลอสครับอ่าลาเซลอสน่าจะสวยกว่า แท้งของโลลิต้าเนี่ยจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะหรือเป็นอีกตัวหนึ่งที่มันเพิ่มเลือดอะแต่ว่าพี่ไม่ได้เอามาเลยนะครับมันมีที่แบบว่า skill หยุดแล้วเพิ่มเลือดนะครับคือเพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ช่วยให้โลลิต้านะฟื้นฟื้นเลือดได้นิดนึงอ่ะก็ ก็ถือว่าเยอะนะคือโยกทุบตึ้งได้เลือดหรือว่าอ่า ulti โดนตึ้งได้เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับ ฝั่งเรานะครับมีโลลิต้าลูบี้ลาเซนลอสนะครับเซซิเลียนมอสโคปฝั่งตรงข้ามนะครับแกนเจอร์นะครับยูเรนัสเอ็กซ์บอกลาเซนลอสวาเลียครับ ใครโหลดช้าเนี่ยเดี๋ยวปรับเลยนะ <laughs> เออใครโหลดช้าวะปรับห้าบาท เฮ้ยแต่เสียงเพลงมันหายอะพี่งงมากเลยอะ
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
จริงๆพี่อยากเลี้ยง อ่าลาเซลอสมากกว่านะ แต่ว่าเซซิเลียนเขาไปนะครับเราเลี้ยง พี่มอสก็ได้นะครับ โลลิต้านี่ก็ใช้มานานะเดี๋ยวเราจะออก ของเพิ่มมานาไว้ก่อนนะครับ
いつか命が燃え尽きる。
เป็นแทงที่แอบหลังยิงครับ คือพี่พยายามจะลากแอบให้เขากลัวเดี๋ยวมีคนเข้ามา
はっ。
เอาเวลก่อนครับมอสเขาเดินไม่ถึงอยู่แล้ว
心配しないで。私が守ってあげるから。
Launch attack!
หายไปแล้วมั้งยังไม่หาย เราพยายามลากออกมาให้ห่างนะจะได้แบบเออเดี๋ยวโดนลาดอะไรอย่างงี้
痛みのない教訓は意味がないわ。
Launch attack!
戦争は嫌だ。
พาฟาร์มอย่างเดียวเลยครับพาฟาร์มอย่างเดียวจะได้เกิดไวๆครับ
はっ。
First blood!
First blood แรกมาแล้วข้างบนครับลานเซนลอสครับปูตัวที่สองเกิดอีกแล้ว
痛みのない教訓は意味がないわ。
เคาะมาก่อนเลย โอ้เป็นปูตัวใหญ่เลยอะ
よっ。
Initiate retreat!
戦争は嫌だ。
ป่าใส่หัวไปดิ อะไรอะไรอะไร
痛みのない教訓は意味がないわ。
อย่าทุบหน้ายู่ มาแล้วครับลานเซนลอส
いつか命は燃え尽きる。
น่าจะแอบอยู่ข้างในเนี่ยในป่าเนี่ยไม่แอบด้วยไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะเฮ้ยเหมือนรู้เลยอะไปเลยอะอหย่างวะ
戦争は嫌だ。
เหมือน Xbox รู้เลยไปแอบอยู่ตรงนู้นเลยอะไอหมอนี่ไอหมอนี่มัน
Enemy has been slain.
ลานเซลอสเราเข้าไปอีกแล้วครับลานเซลอสเขาก็เข้ามาเหมือนกัน
Request backup.
เอ้ยอีกจึกนึงไม่ถึงโอ้โหเขาพุ่งหนีไปก่อน กันกันกันโอ้
痛みのない教訓は
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยฆ่ามันแล้วช่วยเพื่อนหน่อยแล้วกูช่วยสุดๆแล้วโอ้โหไม่ไหวเพื่อนรอดเว้ย
意味がないわ。心配しないで。
อาเอาดิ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 ไม่ตายเว้ยเจ็บว่ะไม่ตายแต่เจ็บว่ะ
私が守ってあげるから。
Turtle resurrecting soon.
ไม่ตายนะแต่เจ็บโคตรๆเลยเฮ้ยลานเซลอสเราเข้าไปแล้วโอ้ข้างหลังเพียบเลยเว้ยลานโอ้โหโอ้โหโอ้โหสเปอร์โหโหโห
Double kill.
double kill เอาดิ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 อือหือเฮ้ยเกาะเกาะเกาะลืมไปไอตัวนี้มันโอ้โหเกือบตายอ่ะ
ロケットスマッ
Enemy has been slain.
กลับแล้วกลับแล้ว <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วหมดแล้ว
Down.
Xbox ครับมันระเบิดทะลุเกาะอยู่แล้วครับมันเป็น True Damage ครับโดน damage ขาวไปแปดร้อยโลลิต้าก็โลลิต้าเหอะเจอ Xbox เข้าไปก็ซิดเหมือนกันอะเราต้องไปคุ้มกันเพื่อนๆนะครับ
Enemy has been slain.
เซซิเลียนโอ้โห skill แบบนี้เซซิเลียนเอ้ยจะได้แดกไหมล่ะ
Request backup.
เฮ้ยอะไร
痛みのない
หนีเหรอหนีเหรอเอาหนีเหรอหนีเหรอหนีเอาทุบดา
ロケットスマッ
วโอ้ยเขาพุ่งออกไม่พุ่งออกตายแน่เมื่อกี้
いつか命は燃え尽きる。
มอสเราได้ไอ้นี่มาด้วยครับเบ่งปลาใส่หน้าไปเอาโดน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 
戦争は嫌だ。
ไปช่วยมอสก่อนครับ
よっ。
เป็นคนเป็นคนดีครับโอ้โหเซซิเลียนถ้ามึงโดนไปเมื่อกี้จังหวะสุดท้ายนี่มอสแม่งเคืองมึงแน่
心配しないで。私が守ってあげるから。
เอาเออมาจะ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 ยิงเข้าไปดิอุ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย
いつか命は燃え尽きる。
Flame Shot เดี๋ยวก่อนเถอะมึง
Launch attack!
เดี๋ยวก่อนเถอะมึงโอ้โห
An ally has been
อ้าวด้านบน
ロケッスマッシュ。
นี่แน่
はっ。
นี่ ไม่ทัน
Killing spree!
โอ้ยลานเซลอสเอ้ยหลบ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 เหลี่ยมย่า <laughs> กลับบ้านก่อนแล้วไม่ไหว ทำไมมันหนักอย่างนี้วะ
Mega kill!
มันเจ็บเหลือเกินออกอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาเลือดเยอะๆหน่อยครับ มันไปขึ้นโลมพี่ลืมดูแต่ว่าก็ได้อยู่นะเพราะว่ามันได้เลือดสี่ร้อยนะครับแล้วก็คูลดาวน์อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็วิ่งเร็วด้วยครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับไม่เสียหายเท่าไหร่นะ
心配しないで。
อ้าวอ้าวอ้าวเข้านะครับเข้านะครับเข้านะครับ
私が
An enemy has
เอาเข้านะครับเอาโอ้ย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 โดนดึงเข้าไป
痛みの
An ally has been
โอ้พี่ลานกูตายเลย พี่ลานโคตรเปรี้ยวเลย อ้าวอ้าวอ้าวมายืนจ้าเอ๋อะไรกันตรงนี้อ่ะเอามาเลยครับโอ้ย ปาเข้าไป
いつ
มานี่มานี่แล้วอย่าให้มันอย่าให้มันแล้ว อะไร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 ไม่ไหวว่ะพี่ไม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 ่ไหวกับเอ็กบอกว่ะ
痛みのない教訓は意味がないわ。
กันมันไว้กันมันไว้อย่าให้มันเข้ามา buff ต้องเป็นของเราเว้ย buff เว้ยมึงเอา buff ดิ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 มึง skill ให้มันโดนๆเลยเซซิเลียน
いつ
เซซิเลียนโอ้โหผลักออกไปให้เขาอีกโอ้ยอย่างวะ
命は燃えロケットスマッシ
ฆ่ามันฆ่ามันแล้วฆ่ามัน
ュ。よっ。
เออ เอามาเอามันมาให้ได้โอ้ยไม่ไหวแล้ว
痛みのない教訓は意味がないわ。
<laughs> ว่าหนึ่งเรียกว่าสอง <laughs> โอลานเซลอสกูนี่เปรี้ยวเหลือเกิน
An enemy
เอาเอาเอาโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยลานมึงเอานี่ก่อนก็ได้ลานมึงเชื่อกูลานลานมึงมานี่ก่อนลาน double kill แล้ววะ
Slain the turret.
ลานมึงมานี่เว้ย
Launch attack. Your team
กูลากมาให้แล้วเร็ว
turret.
ไม่เอากูจะเอาเองนะกูเริ่มไม่ไหวแล้วนะ <laughs> นี่ก่อนดีกว่ามาแล้วป้อมป้อมป้อมฟรี
命は燃え尽きる。
ป้อมฟรีขนาดนี้แล้ว ของฟรีเยอะแยะ
心配しないで。私が守ってあげるから。
มาอีกแล้วครับ เป็นโลลิต้าสายตีป้อม เฮ้ยมันต้องตีป้อมก่อนเออ
いつか命。
ทำหน้าที่ดิ
Destroyed a turret.
เดี๋ยวพี่รอตรงนี้เลย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ให้ให้เขาไปบวกกันก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าเว้ยโอลานเซลอสมันเข้าแล้วว่ามันฆ่าตายเลยว่ะ เฮ้ยอย่าอย่ามายุ่งกับลูกพี่ข้า <laughs> เดี๋ยวคุ้มกันลานเซลอสก่อน
Your team destroyed a turret.
ไง ออกมาตะเลยครับเพื่อความเหนียวครับถ้าออกมาตะได้ก็สบายแล้ว อะไรกันเล่ามาเด ยืนเท่เลยนะเว้ย
心配しないで。
แอบก่อนแอบก่อน
私が守ってあげるから。
แอบก่อนแอบก่อน โอ้โหลานเซลอสตวัดไปจังหวะเดียวนี่เจ็บเลยอ่ะแบบเจ็บเลยอ่ะ แว
いつか命は燃え尽きる。
เดี๋ยวเราต้องหาจังหวะเผลอๆก่อนแล้วเราจะกระโดดเข้าไป โอ้โห ยากอยู่นะ
痛みのない教訓は
แบบจังหวะที่เขาจะรวมๆกันเนี่ย
意味がないわ。ロケットスマッシュ。
โอ้ยติดสี่ ติดสี่แต่โอ้ยไม่ไหว
Turtle resurrecting soon.
เว้ย
You have been slain.
ติดสี่แต่ไปด้านวนอยู่นั่นแหละ อยากเห็นไงว่าติดสี่พุ่งเข้าไปเลย น้ำตาจะไหล รอเกิดใหม่ครับ
Mega kill!
ลาเซลอสฆ่าอีกแล้ว
An ally has been slain. Double kill. Request backup.
心配しないで。私が守ってあげるから。
ตั้งโล่ตั้งโล่ เบง <laughs> นี่ต้องเป็นแทงที่มายืนเคลียร์แบบนี้เหรอเนี่ย
いつか命は燃え尽きる。
ตีหลอดครับ
An ally has slain Lord.
痛みのない教訓は意味がないわ。
ส skill ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับแต่ว่า skin น่ะมันสวยพี่ว่าน่ารักดี
いつか命は燃え尽きる。
ตัวเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักอ่ะ
An enemy has been slain.
ยูเรนัส โดนโอ้โหนี่ขนาดยูเรนัสยังโดนแทงตายเลยลาเซลอสแทงแรงมากเลยครับแผ่นนี้ ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละมันห้าวดีนัก โดนวาเลียพ่นตายดี
心配しないで。私が守ってあげるから。
มันออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โหมอส กันครับกันกันแกนเจอร์ครับไงเล่า
Team destroyed a turret.
ロケットスマッシュ。
ปุ้ม เรียบร้อยสักคิวหนึ่งก่อนจบก็ยังดี
戦争は嫌だ。
Victory!
เจ้ากี้นี่อยู่ในวาว่าเกมมิ่งลาวนะครับทีมคิงนะครับ ทั้งเกมนะครับฆ่าได้ตัวหนึ่งนะครับ <laughs> แต่ไอตัวที่ตายเนี่ยไม่สมควรตายนะ แต่อยากเห็นติดสี่เลยเดินเข้าไปดู <laughs> ก็โอเคครับ จบคลิปนี้นี่ละกันนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บาย